โอ้ ตัวดัง อุ้ยใสสวยครับ ชม อุ้ยใสใหญ่อยู่โอ้โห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 ครับใสใหญ่ใสใหญ่ สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม จะพาไปยามเบ็ดนะครับ ตามคำขอของท่านผู้ชมที่ ชมนะครับแล้วคลิปที่แล้วนะครับผม ก็ให้ผมมาซ้ำหมายเดิม ที่ผมทำหลุดเยอะๆนะครับผมแต่วันนี้ไป ผมได้มาลงเบ็ดใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเบ็ดใหม่ด้วยนะครับผมเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่เป็นมารูไซโก้เบอร์ 17 แล้วก็ แฝงไปด้วย ตา ไอ้ ระฆัง เบอร์ 4นะครับ แล้วก็สายเป็นสาย PE 30 ปอนด์นะครับผมก็โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับผม หลังแรกท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมนิ่งๆอย่างนี้อีกแล้ว หลังแรกของเรา เหยื่อไม่หมดนะครับ เหยื่อยังเหลือนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับผมตะขอเบ็ด เป็นของมารูเซโก้นะครับ เบอร์ 17ครับผมไป มาลุยต่อครับหลัง หลังสองก็ไม่ทำงานนะครับท่านผู้ชม ปักแน่นมากนะครับ หลังที่3ครับสายเข้าข้างในครับผม ลุ้นกันครับว่า มีตัวหรือไม่ โอ้ไม่มีตัว นะครับ ไปครับผม หลังนี้ ยังอยู่ แต่หลังนู้นนะครับท่านผู้ชมโค้งเลยครับ ปลาของเราจะอยู่ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาเอาหลังนี้นะครับผม หลังนี้ก่อน ตรงไหนที่มีตัวเราเอาก่อน จะอยู่หรือไม่ ผมว่าน่าจะไปแล้วมั้ง ไปหรืออยู่อุ้ย ถ้ามีตัวน่าจะอยู่แล้วโอ้ย ไปแล้วท่านผู้ชม เสียดายมาก หลุดนะครับ ดูแต่ขอใหญ่มากครับท่านผู้ชม เรากลับมาเอาหลังนี้ โอ้ยพลาดไปหนึ่งแล้วครับ นี่ ไปหลังถัดไปครับผม หลังนี้ปลายทิ่มน้ำท่านผู้ชมเราไปดูกัน เป็นยังไงครับ รู้สึกว่าปลายทิ่มนะครับ อุ้ย อุ้ยมีตัวท่านผู้ชม ครับ อุ้ยดูท่านผู้ชม ดึงคันผมพับเลยครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ก็อยากรู้เหมือนกัน โอ้ย โอ้ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่คันหัก อุ้ยยา โอเค หนึ่งแต้มครับ แต้มแรกของเรามาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย เริ่มหมานแล้วท่านผู้ชม แต้มแรกมาแล้ว นี่ครับ ช่อนสวยๆครับผม มาแล้วครับแต้มแรก นึกว่าตัวใหญ่ครับดึงคัน หักเลยครับผม โอเค ไปครับผมต่อครับ ชม หลังนี้ รู้สึกว่า คันเปียกน้ำอยู่นะครับ โอ้ย หลุดไปแล้ว น่าเสียดายนะครับ หลุดไปแล้ว ไม่ทำงาน หลังนี้ท่านผู้ชม หัวทิ่มเข้ามาในป่าเลย ท่านผู้ชม ไม่มีตัวอีกแล้วท่านผู้ชม เซ็งสิครับงานนี้ อุ้ย ท่านผู้ชมหลังนู้นผมเห็นละ คันดิ้นครับคันดิ้นนวบนวบเลยครับผมไปเลยเราไปดูใกล้ๆครับผม ไปครับผมลุ้นใกล้ๆกันครับเห็นคันดิ้นละคันดิ้นละ คันดิ้นละผมมองมันแต่ไกลนะฮะ คันดิ้น นั่นไง ว่าแล้วนั่นไงนั่นไงท่านผู้ชมนั่นไง นั่นไงนั่นไงคันดิ้นครับคันดิ้น ดูดิดูคันดูคัน คัน นั่น ตอด อุ้ยใสสวยครับ ชม อุ้ยใสใหญ่อยู่ ลากครับลาก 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 โอ้ นี่อู้ตัวนี้อ้วนครับผม อ้วนมากอ้วนมาก ตัวนี้อ้วนครับ <laughs> ว้าสุดยอดอีกแล้วสุดยอดอีกแล้ว ว้าย กำเต็มไม้เต็มมือเลยครับผมนุ่น ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้วครับ อายะ งานนี้ซ้ำครับสองแต้มแล้วครับ หมานหมาน หมาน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  ไปทางต่อไปครับผม อู้หลังนี้ท่านผู้ชมหลังนี้ดูหลังนี้หลังนี้ นี่ดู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  ดูท่านผู้ชมดูดู ดูคันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดดิ้นครับ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวผมจะตก นะครับ ถอดคันครับ อู้ปลาช่อน โอ้ย อันนี้ไม่ต้องห่วงครับผม กลืนขอครับไม่กลัวหลุด แต่รู้สึกว่าเหมือนโดนอะไร ฟาดไปอีกนะครับกินหรือเปล่า ไปขึ้นไปครับผม โอ้แกะได้อยู่ครับผู้ชม แกะได้อยู่ ดูนี่ครับ เข้าในปากนะครับ หลุดแล้ว นี่ครับผมหลุดแล้ว เอาละครับ3แต้มแล้วท่านผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วไปครับลุยกันต่อครับผม ไป หลังนี้เอาอีกแล้วท่านผู้ชม ดูคันดูคัน ดูคันโอ้อันนี้ไซแวนนะครับ นี่ไซแวน อันนี้ไซแวนโอ้ย นี่ครับผม เรียบร้อยไปปลดกันครับ เฮ้ยท่านผู้ชมแปลกมาก ตีผิดนะครับเข้าตาครับผม โอ้ย ตัวนี้ผิดพลาดนิดนึงครับผมไม่เป็นไรครับออกเรียบร้อยครับผม โอ้ย ไอ้คันเล็กๆผมเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้คือคันใหญ่เหมือนเดิมนะครับผมตะขอเป็นมารูไซโก้เหมือนเดิมสาย PE 100 ปอนด์นะครับผมถัก 4ครับ โอเค ไปหลังถัดไปครับผม ตรงนี้คันโก่งๆครับผม อุ้ยมีตัวครับเห็นดำๆครับผมใต้ใบบอน อุ้ย นั่นครับโดนอยู่ครับผม เดี๋ยว เป็นปลาดุกนะครับ นี่ อุ้ยโอ้ไปแล้ว โอ้ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ ฮ่าฮ่าไปหลังถัดไปครับผมไปดูท่านผู้ชมดินขุ่นหมดแล้วครับดินขุ่นหมดครับโอ้ดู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 โอ้ครับน้ำยังกระจายกลับมาเลยครับ โอ้ ลุ้นกันครับเป็นปลาอะไร ถอดกันก่อนครับ โอ้โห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 โอ้ครับใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ โอ้ใส่ใหญ่ครับ โอ้ โอ้ อันนี้ตัวใหญ่มากครับผู้ชม โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับเดี๋ยวขอแกะออกก่อนครับผม อุ้ย นี่ครับไซส์ใหญ่ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดครับ นี่ โอ้ ดูกันเต็มไม้เต็มมือครับผม ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ นี่นะโอ้ โอ้ โดด โอ้โดด <laughs> นี่ครับผมโอ้ สุดยอดสุดยอด หมดแล้วนะครับผมหลังนี้หลังสุดท้ายพอดี ไปเดี๋ยวเราไปดูยอดครับผมเยอะแค่ไหน ได้5 แต้มครับวันนี้ซ้ำหมายเดิมนะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ มีแต่ปลาช่อนครับวันนี้ ตัวนี้ติดตา ตัวนี้กลืน แต่ไม่รู้โดนอะไรแทะนะครับผม แล้วก็ พวกนี้จำไม่ได้แล้วครับผม ก็โอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ